สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม
Journey the Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
สนับสนุนโดย Master Ultra Collagen ยู วี Expert Master Anti Wrinkle Collagen Collective Youthful Gel Master Anti Aging Advanced Night Repair Sleeping Mask Cream Master Ultra ซี ซี Perfect Cream Master Makeup Remover Cleansing Mousse Foam
ไปดูพระอาทิตย์ตกกันไหมที่นี่สวยมากเลยนะพระอาทิตย์ตกอ่ะ
ก็ได้นะ
ชมวิวเสร็จนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ว่าเราไปทำบุญกันดีกว่าดีไหม
ดีค่ะ
อ่า
อ่าจะได้ แบบล้างซวยหน่อยหลังๆฟุ้งซ่านไปกันใหญ่แล้ว
โอ้พี่ปอคะอากาศแบบนี้น่านอนมากเลยปลุกหนูตั้งแต่เช้าทำไมเนี่ย พี่ปอคะ
อย่าเพิ่งถามขอพรก่อนขอพรขอพรไปเดี๋ยวจะบอกว่าปลุกมาแต่เช้าเพื่ออะไร
ขอพรว่าอะไรอ่ะ
ขอพรให้ได้แฟน หนุ่มๆหล่อๆซิกแพคกล้ามล่ำๆ
หืม
อ่า นี่ อยากรู้นะมองไปทางนู้นเลย เห็นไหม
โอ้คนเยอะจังเขาทำอะไรกันนะคะพี่ป๋อ
อ่าตอนเช้าเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวมอญนะเขาตื่นกันแต่เช้าเลยเพื่อที่จะมารอตักบาตรพระสงฆ์กัน
อ๋อเหรอคะแล้วเขาแต่งตัวสวยด้วยเนาะ
ใช่ ใช่มันเหมือนเป็นแฟชั่นด้วยนะมีการแต่งตัวด้วยตักบาตรด้วยมันก็จะได้มีความรู้สึกว่าได้เก็บภาพความประทับใจด้วยแล้วก็แถมยังได้บุญแล้วก็ได้ความสุข
อื
ในทุกๆเช้า
ม
อืม
ว่าแต่สะพานเนี้ยทำไมถึงสร้างสร้างด้วยไม้อะคะยาวมากเลยอะ ดูสิคะพี่ป๋อ
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้ค่ะ
สะพานแห่งนี้มีชื่อว่าสะพานมอญหรือสะพานอุตมานุสรณ์เป็นสะพานไม้ที่สร้างขึ้นโดยมีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้คนได้เดินทางสัญจรไปมาจากแม่น้ำซองกาเลียไปยังหมู่บ้านมอญถือเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยยังเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอสังขบุรีอีกด้วยโดยสะพานแห่งนี้ถือว่าเป็นสะพานแห่งศรัทธาที่เปรียบเสมือนสายใยทางวัฒนธรรมของชาวมอญและชาวไทย ซึ่งเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านในชุมชนช่วยกันสร้างขึ้นมาและในทุกๆปีจะมีนักท่องเที่ยวมาสัมผัสธรรมชาติพร้อมๆกับการได้เห็นวิถีชุมชนชาวมอญในแถบนี้เป็นจำนวนมากอีกด้วย เฮ้ยวิวสวยมากเลยพี่ถ่ายรูปให้ไหม
เอาค่ะอ่ะ เอากล้องหนูไป ไทยเป็นปะเนี่ย
เป็นเป็นสิ
จริงเหรอคะ
เธอไปตรงนี้นิดนึงไหม
ตรงไหนคะ
นะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
ถ่ายให้หนูสวยๆนะคะ ใกล้ไปไหมอะ
โอเคโอเคสวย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 
จริงเหรอคะ พี่ปอโกหกปะเนี่ย
ฮะ
ว่าแต่ติช่าไปไหนอะคะ
เออ นั่นสิ ติช่าไปไหนอะเฮ้ยหรือว่าติช่าจะหลง
ลงที่ไหนอะคะ
ก็วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยอะ
โอ้นั่นน่ะสิคะ
ติช่าหรือเปล่า ติช่า
ไม่ใช่ ติช่าเหรอ
ไม่ใช่
แต่ต้องผอมๆสิ ติช่าอยู่ไหน
ติช่า ติช่าไปไหนติช่า
ติช่า
หนึ่งน้องนางสวยแท้หนักหนา ผ่องโสภาวาจาอ่อนหวาน
ติช่า
อ้าว
แต่งตัวสวยจังทำไมไม่เห็นบอกพี่เลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็นี่คือชุมชนชาวมอญไงฉันก็เลยแต่งตัวให้เข้ากับ
โอ้
โอ้สวยมากพี่บอ
สถานที่
โอ้ยนี่แล้วคือ เขาเรียกท่าทางนี่ ดูใหญ่ยักษ์อลังการมากว่าแต่งตัวอย่างนี้แล้วดูดีด้วยสมเป็นนางแบบจริงๆเลยอ่ะแล้ว แล้วดูทรงแล้วแบบหนกก้งหนกแก้มนี่ชาวมอญชัดๆ
นกกุ้งนกเก้มเหรอ
<laughs> สีผงสีผิวไงเนี่ยหน้าเขาได้เลยโอ้ยอยากมีแฟนเป็นชาวมอญเหลือเกิน
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่ทันแล้ว
มีลูกสองแล้วเมียหนึ่ง <laughs> ว่าแต่เราเราพักเรื่องชุดดีกว่าเพราะว่า พระเดินมาแล้วค่ะ
โอ้
อ๋อ
มาแล้วเร็วเร็วเร็วนั่งนั่งนั่งติช่าขอพรก่อน
ค่ะค่ะ
อ่ะอ่ะเร็ว
เราต้องขอพรก่อนนะคะ
ได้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 
จริงเหรอ โอ้สาธุ เย
สุดยอด้ ไปไง
สบายใจค่ะเป็นการเริ่มต้นวันเช้าวันใหม่ที่ดีอีกแล้ว
ขอพร ขอให้รวย อย่างเดียวเลยไม่ได้ขอเรื่องอื่นเลย
จริงเหรอคะ
สิ่งแรกที่คิดออกใช่ไหม
ขอให้รวยก่อน
ถ้าเกิดรอแล้วไม่ต้องขอไม่ใช่เหรอคะหรือว่ายังไม่รอ
ขอให้หล่อกว่านี้อีกนิดนึง
อ้าว
จะได้ไม่ต้องไปเกาหลีบ่อยๆ <laughs> ไปพูดมุม
อุ้ย ท้องใครลองดังขนาดนี้
ท้องจียอนหรือเปล่ากินบ่อยๆเนี่ยท้องอยู่
เปล่า
ติช่าเปล่า
ไม่จะร้องเลย
ไม่อ่ะ
ร้องดังมากเนี่ยเมื่อกี้
ท้องเขาเองแหละ
โอ
คือเขา
้
เขาจะหิวแล้วว่า
อะไรจะดังขนาดนี้คะดังเท่าที่เป็นเรื่องหางยาวเลย
โอ้โห
เรือหางยาวไม่เรือหางยาว ก็เขาหิวอ่ะ
ที่นี่มีอะไรกินไหมอ่ะ
อืม
อ๋อวันนี้ตอนเช้าที่ไปแต่งชุดมอญเนี่ยชาวบ้านมอญเขาบอกใช่ว่าแถวเนี้ยเช้าๆมีตลาดและมีของกินไม่ว่าจะเป็นของใช้
เหรอ
อืม
ของมอญแท้ๆเลยโดยเฉพาะขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยเนี่ย
อื
เป็น signature อร่อยมากต้องไปกินกัน
ม อื
เหรอ ไปเลยไหมคะพี่ป๋อ
ม
ใช่ไหม
ไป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 
ไปสิไปสิขนมจีนนะทางพี่เลย
ใช่ไหม
ใช่
Yes ร้านนี้นี่ตกลงว่าอร่อยมากเลยใช่ไหม
ค่ะขนมจีนน้ำยาปลวกกล้วยปลวกกล้วยปลวกกล้วย
ปลวกกล้วยอะไรล่ะปลวกกล้วย
อะไรนะปลวกกล้วยอะไรล่ะหยวกกล้วยเอ
หยวกกล้วยเออ
เออ
อ
โทษที
เออเออเออ
แล้วนี่นะคะคือเครื่องปรุงที่ใส่กับขนมจีนแล้วก็จะอร่อยมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อ่าโอ้กำลังหิวเลย
อย่าลืมใส่เครื่องปรุงกันนะคะ
เออ
ใส่เพิ่มเพิ่มความอร่อย
แต่ทำไมทำไมชื่อว่าหยวกกล้วยอะคะ
อ๋อหยวกกล้วยเนี่ย คือแกนกลางของต้นกล้วยและเสร็จแล้วเขาก็เอามาทานกันได้ด้วยนะซึ่งหยวกกล้วยเนี่ยก็จะมีเบต้าแคโรทีนแล้วก็มีวิต
อ่า ตัวตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็มีวิตามินซีด้วยซึ่งกินไปก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย
พี่บอกคะอันที่เขาใส่แบบตรงเนี้ย เรียกว่าอะไรนะคะครัวเทิร์น
อ๋อที่มีถ้วยๆใช่ไหม
อ๋อ
พี่ว่ามันก็คงจะเป็นวัฒนธรรมการใช้ชีวิตของคนมอญ เนาะคือเขาใช้ชีวิตกันแบบนี้แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย นี่คือสาเหตุที่อยากจะชวนมาเที่ยวที่สังขบุรีนี่แหละโดยเฉพาะมันจะมีช่วงหนึ่งคือช่วงสงกรานต์กับประเพณีสงกรานต์มอญสังขบุรีเนี่ยต้องมาเที่ยวเลย
ค่ะ
รับรองเด็ดมัน
ช่วงช่วงนั้นก็จะแบบหัวเทิร์นแบบเยอะมากเลยเหรอคะหรือว่าไง
อ๋อ
เธอไม่ไหวมั้งสาดน้ำก็มันก็หล่นเลยครับจียอน
คุณจะอยู่อย่างเงี้ยวิ่งหนี
สงกรานต์เขาก็เล่นสาดน้ำกันสิครับ
พี่บอกกินไม่หยุดเลยอ่ะ
อืม
พูดมั่งสิคะ
อร่อยอ่ะ
อะไรนะอันโดยเหรอคะ
อืม อร่อย
หนูอิ่มแล้วอ่ะ
อืม อืม
เออค่ะพี่ป๋อแล้วเราจะไปไหนต่อเนี่ย
เนี่ยจีจีเข้าไปนอนก่อนได้ไหมอ่ะเพราะว่าอิ่มแล้วก็ง่วงอ่ะ นางท้องยอนนางตาตึง
ไม่ใช่ หนังท้องตึงหนังตาหย่อน อ่ะพูดใหม่สิหนึ่งสองสาม
เอา นางท้องตึงนางตายอนเอ๊
เนี่ย
งั้นหนูเข้านอนกันนะคะ
เดี๋ยวดีกว่า
เอา ทำไมอ่ะ
พี่ว่านะ เรากินเสร็จเนี่ยเราก็ต้องไปย่อยก่อนใช่ไหมตอนนี้เรามี energy แล้ว เราอย่าไปนอนนอนแล้วอ้วนเพราะฉะนั้นมี energy ต้องไปเที่ยวกันต่อพี่สาวเก็บตังค์ครับผมเท่าไหร่ครับพี่
หนึ่งพันจัด
โอ้พันจัด
จ้า
พันจักคืออะไรคะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งพันจัดจียอนยืมตังค์
พี่บอกหนูเข้าห้องน้ำก่อน
น่าหนูก็ปวดมากเลยอ่ะ
หนูปวดฉี่เลยอ่ะ
นั่นไง นั่นไงนี่ครับพี่ครับเป็นอย่างนี้ครับน้องๆผมดูสิดูสิเนี่ยกินก็ไม่ยอมจ่ายตังค์
โอ๊ย
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน
พี่ปอคะที่นี่คือเป็นหวัดเหรอคะ
ถูกต้องแล้วนี่เป็นไง
โอ้ยดูเก่าแก่มากเลยอะค่ะ
จมน้ำนะคะ
ถูกต้องเนี่ยเขาเรียกว่าวัดใต้น้ำ
ฮะวัดใต้น้ำ
อ่าหรือวัดวังวิเวการามเก่า ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นวัดร้างแล้ว และวัดเนี่ยมีความสำคัญคือว่าเป็นวัดของหลวงพ่ออุตตมะซึ่งเป็นพระเกจิชื่อดังระดับประเทศอืมท่านเป็นพระมอญ
โอ้โห
ครับผม
แต่ตอนแรกตอนแรกก็มีน้ำปะคะหรือว่า
ตั้งแรกก็เป็นวัดปกติที่อยู่บนที่ราบหลังจากที่มีการสร้างเขื่อนขึ้นมาก็บริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็จะให้อพยพหมดแล้วเพราะว่าจะมีน้ำสูงขึ้นเท่านี้ยังไม่พอเดี๋ยวพี่จะพาไปชมอีกสองวัด
ค่ะ ค่ะ มีอีกเหรอคะ
ซึ่งเป็นวัดนี้แหละแต่เป็นวัดใหม่ก็คือเขาจะย้ายจากวัดเนี้ยไปอยู่อีกที่หนึ่งชื่อวัดวังวิเวการามใหม่
อ๋อ
และยังมีอีกหนึ่งวัดที่อยู่บนเนินเขาชื่อว่าวัดสมเด็จ
อ๋อ
เด็ดทั้งคู่
ก็เนินเขา
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ไปค่ะ
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไป
เมื่อกี้ขอพรอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
ที่เนี่ยมีความเชื่อว่าสังเกตไหมเขาจะเรียง
ค่ะ
หินที่อยู่รอบๆโบสถ์เนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
ใครเรียงหินได้สามก้อนห้าก้อน เจ็ดก้อนเก้าก้อน
เก้าก่อน ค่ะ
สิ่งที่ขอก็จะเป็นจริง
จริงเหรอคะ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าอยากสิ่งที่ขอเป็นจริงหรือเปล่า มานั่งเรียงหินกันเร็วเด็กๆคือจริงๆพี่ไม่อยากโชว์นะไอ้เรื่อง balance เนี่ย
ค่ะ
ที่นี่
ดาวนอน
ที่สุดละ
ตะเวนไปทางโน้น
หกแล้วหกแล้วหก
ตะเวนไปทางนั้น
โอ้ยไม่ใช่อันนี้มัน
ชีวิตนี้ช่างสุขสันต์ไปเที่ยวด้วยกันในเมืองไทย
มันแบนสิ จียอนทำอย่างนี้เป็นเรื่องที่บ้านดีกว่านะ เอาสักสิบห้าก้อนก็ได้
เนี่ยคนนี้ก็ทำอย่างนี้
สามสิบ
เอาไงเขาเอาไปเรื่องที่บ้านแล้ว
หลับสบายในเมืองไทยที่นี้
โอ้ย
เดี๋ยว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 
มีจิตใจที่แสนดี
สองสาวเป็นอะไรเนี่ยทำไมหน้าบูดหน้าบึ้งกันเงี้ย
เรารักเมืองไทย
หนูหิว
Hungry
จะลมร้อนจะลม
หิวอีกแล้วเหรอ
โอ้หนูหิวมากเลยไม่มีแรงที่จะเดินออกไปเนี่ยค่ะ
ฝนหรือลมหนา ว คว้าหัวใจแล้วไป
อยากแบบ จัดหนักเลยใช่ไหม
เต็มแบบเต็มโต๊ะ
ค่ะ
ไปหาวันที่
อย่างเงี้ยแบบ
งั้นเดี๋ยวจะพาไปที่ที่หนึ่งรับรองเลยว่าสุดติ่งไป
เยอะๆ สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม
สุขกลางใจ ใกล้แค่เอื้อม
Journey the Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย